นะ กองเนี่ยเขาเอามาใส่ gate gate นี่ก็คือ insert เอาภาคเล่าวะ
ลาวไปเลยเหรอครับ
ภาคเล่าเนี่ย gate เนี่ยก็คือ insert insert ที่ กองทั้งชุดเนี่ยเขามีเขาใส่ gate อย่างหน่อยๆสี่แค่นั้น
ครับ
สี่แค่นั้นอันนี้เขาใส่กระเดื่อง
ครับ
ทอมหนึ่งทอมสองทอมสามเกี่ยวว่ามันสิกวน snare บ่ต้องใส่
ครับ
hi-hat เอียงก็บ่ต้องใส่
ครับ
ใส่แค่นี้ที่นี่เขามาเขาลองมาเบิ่งว่า gate เนี่ยอันนี้เฮียใส่ Behringer นะ Behringer รุ่น เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ อาร์ สี่สี่ศูนย์ศูนย์นะ ตัวนี้ทีนี้ว่าเขาลองมาเบิ่งฟังก์ชันว่า gate เนี่ยมันมีหลาย หลายแบบ แบบที่ว่ามันให้มากจากคอมเพรสเซอร์เนี่ยอันนี้เขาก็เอื้อน gate เนี่ย
ครับ
อันนี้ ตัวนี้ที่ว่าอยู่กับคอมเพรสเซอร์ตัวนี้ก็ gate gate อันนี้ noise gate gate ตัวนี้ เป็น แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวที่แถมมาของคอมเพรสเซอร์เนี่ยฟังก์ชันง่ายๆมีอย่างนี้จะลิงก์ขึ้นมาให้มันปิดกับนั่นเอง ให้มันปิดตอนเขามีเขามีเสียงเข้ามา ให้มัน mute นะ นี่เนี่ย gate ตัวเนี้มันจะมีฟังก์ชันอยู่สอง อยู่อยู่ปกติเนี่ยมันจะมี ฟังก์ชันเพื่อน เอาเอาเว้าไทยดีกว่าเพื่อผู้อื่นเขาสิฟังนำ บรรยายไทย
ครับ
gate เนี่ย gate นี่ก็คือ อ่ามันจะมีทั้งเป็น expander gate แล้วเป็นทั้ง เป็น gate noise gate ธรรมดา แล้วก็ในขณะเดียวกันว่า expander gate กับ noise gate ธรรมดาเนี่ยก็คือปกติมันก็จะมี อ่าปุ่มฟังก์ชันต่างๆก็จะมี threshold มี threshold เนี่ยนะแล้วก็มี hold แล้วก็มี release แล้วก็มีไอ อ่าตัว range มันตัวตัว เขาเรียกไอตัว ratio มัน ตัวที่ว่าจะให้มันปิดมากปิดน้อยที่เรียกว่าไอตัวนี้ gate ตัวนี้เรามาใช้กลองเนี่ยมันจะมี มันจะมี เอส ซี มาด้วย เอส ซี เนี่ยก็คือ อ่า size size change size change filter มาด้วยเพื่อให้การทำงานของ gate เนี่ยเงื่อนไขเนี่ยละเอียดขึ้น เดี๋ยวเราเราจะมาลองดูพื้นฐานทีนี้ว่าเราเรามองมาลองดูว่าพื้นฐานก่อน พื้นฐานของ gate เนี่ยคำว่า gate เนี่ยคืออะไร อย่างเช่นตัว gate นี่คือ gate นี่ก็คือประตูถ้าเรามาเปรียบเทียบเปรียบเทียบกับประตูนะ เปรียบเทียบกับประตูประตูเนี่ย จะเปิด กับปิดเสียงเนี่ยเปิดออกแล้วก็ปิดเนี่ย มันอยู่กับเงื่อนไขว่าสัญญาณเสียงที่เข้ามา สัญญาณเสียงที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ประตูเปิดหรือปิด
ครับ
นี่สัญญาณเสียงเนี่ยเข้ามาเนี่ย อ่าจะให้มันเข้ามาน้อยๆแล้วเปิดหรือว่าให้เข้ามาแรงเนี่ยเปิด มันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ก็คือ threshold
ครับ
อ่า threshold ตัวนี้ อ่า ถ้า เราใช้เกจตัวนี้ตัวเดียว กับในสภาพสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีเสียงอื่นกวนเนี่ยโอเคเราอาจจะเปิดน้อยๆ อ่า เปิดเปิดอ่าพนักงานตีกลองหายจ้อย
เอาคือเตาตีหรือเตา ตีเลย
ตีตี floor tom เห็นไหมนะ
ตัวที่ตัวที่สาม
ตี floor tom ไม่ด้วย เวลาเราอันนี้ไอเกียรช่องช่องนี้เราใส่ที่ floor tom ลองตีดิ อ่า แต่ถ้าว่าเราหมุนมาทางนี้อ่า มันจะไม่เปิด มันจะไม่เปิดแต่ถ้าหมุนมาอีกนิดนึงเนี่ย ก็คือสัญญาณมันจะมีมันจะมีบอกว่า สัญญาณจากบวกที่บวกสิบ ดี บี บวกสิบ ดี บี แล้วมาตรงกลางเนี่ยมันจะลบสามสิบห้า ดี บี เนี่ยก็คือสัญญาณที่เข้ามามามาทำให้มันเปิด
ครับ
ก็คือก็คือสัญญาณที่ที่ที่จะมาทำให้ประตูเปิดหรือปิดเนี่ย ก็คือตัวนี้แล้วทีนี้ ถ้าในกรณีอาตีทำสองครั้ง อ่า อ่า ตีเบาๆก่อนก็ได้อ่า ทีนี้ถ้าว่าเรา เราเปิดไว้มาก เราเปิดไว้มากเราเราไม่ต้องเราไม่ได้ไปตีทอมตัวนั้น ก็คือสภาพสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราลองตีทอมสองดูดิ มันก็เปิด
ครับ
เพราะฉะนั้นว่า ลองตีทอมสองอีก เราก็ลดเราก็เร่งมาให้มันแข็งขึ้น ทอมสอง
ไม่ให้ไม่ให้มันเปิด
ไม่ให้สัญญาณกวนเข้ามามันมันไม่เปิดเดี๋ยวพอมาตีตัวของมันเองดิ อ่าเปิดนี่ก็คือ อ่าสัญญาณที่มาเปิด ที่มาเปิดประตู
ครับ
ก็คือให้มันเหมาะสมถ้าสัญญาณอ่อนๆมาสัญญาณไหนเข้ามาก็เปิดได้มันก็ไม่ไหวใช่ไหมล่ะอ่ามันมันก็ไอ้สิ่งแวดล้อม
เสียงกวน
ไอ้คนผิวปากเฉยๆก็เปิดอย่างนี้ก็ไม่ได้
ครับ ครับ
ทีนี้โดยเฉพาะทีนี้ว่าเรามาดูดูอันนี้ก็คือประตูเปิด ทีนี้เราลองมาดูว่าสัญญาณตัวนี้ไอ้ side chain เนี่ยมีมีประโยชน์ตรงไหนนะ side chain เนี่ยก็คือตัวนี้มันจะเป็นตัวเลือกความถี่ frequency มันจะตั้งแต่ร้อยจนถึงเท่าไหร่เนี่ยร้อยถึงสิบ เค
ครับ
และทีนี้ก็ไอตัวนี้ก็จะเป็น range มัน bandwidth มัน บี ดับเบิลยู เนี่ยคือ bandwidth ไอตัวนี้ก็คือ หมายความว่าไงก็คือเราจะเอา bandwidth กว้างๆก็คือเอาความถี่ครอบคลุมตั้งแต่ความถี่หนึ่งร้อยขึ้นมา เหมือนเหมือนกับเราเรายก อี คิว ทีหนึ่งหลายๆตัว
ครับ
แต่ถ้าว่าเราเร่งมาทางนี้ bandwidth ก็เหมือนเหมือนกับเรายก อี คิว ตัวเดียวเฉพาะเจาะจงเฉพาะความถี่นั้น
ครับ
อันนี้ก็คือเป็น เงื่อนไข ทีนี้ว่าไอ้เงื่อนไขตัวนี้เราเราจะ test ได้ยังไงก็คือมันจะมีปุ่มมอนิเตอร์ กดเข้าไป มันจะมีเสียง แล้วเราก็สแกนตัวนี้หาความถี่ จนกระทั่งเสียงที่เราต้องการให้มันเปิดอย่างเช่น floor tom ไอ้เสียง floor tom เนี่ยตัวลูกนี้มันดังที่สุด
ครับ
มันจะมีออกตึมตึงตึงตึงมันดังที่สุด แต่ถ้าว่า เพราะฉะนั้นแล้วทีนี้ก็ความถี่อื่นจะเข้ามา ไม่ได้ จะมามาเปิดประตูไม่ได้ นอกจากความถี่ที่เราเลือกเจาะจง
ครับ
แต่ทีนี้ในกรณีที่ไปปรับเนี่ยบางครั้ง ความแรงของมันไม่พอเราอาจจะต้องเพิ่ม bandwidth ให้มันกว้างขึ้น เพื่อให้มันคุมพื้นที่คุมความถี่มากมากขึ้น แล้วก็เวลาใช้งานจริงก็กดตรงมอนิเตอร์ออก แล้วที่ก็มาปรับ threshold นี้ก็คือปรับ threshold ที่ว่าอธิบายครั้งแรกว่า ความความแรงขนาดไหนที่จะให้มันเปิด
ครับ
อันนี้ก็คือเลือกความถี่ที่เหมาะสมมาเปิดประตู
ครับ
ใช่ไหม ทีนี้เราลองมาดูทีนี้ว่าอีกสองปุ่มนี้ก็คือ hold กับ release เนี่ย อันนี้ก็คือเราลองมาคิดดูว่า ถ้าเสียงกลองใช่ไหมเสียงกลองเวลาเราตีตึ้งปั๊บเนี่ยเท่ากับเปิดประตู ปุ๊บแล้วมันปิดตึ๊บเนี่ย
ครับ
ถ้าถ้าเราไอ้ hold กับ release เนี่ยเราปิดไว้เนี่ย พอมีสัญญาณมาตึ้งปั๊บเนี่ยมันก็เปิดเปิดแล้วที่นี่พอสัญญาณนั้นหายไปประตูมันไม่เปิดค้างไว้ได้มันจะปิดปั๊บเลยเลย
ครับครับ
เพราะฉะนั้นว่าเสียงมันจะมาแต่หัวเลย มันจะป๊อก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 เฉยๆใช่ไหมแล้วเราทำไงว่าจะให้มันมีเสียง เอ่อเสียงเอ่อเข้ามาได้เยอะขึ้น ได้ได้นานขึ้น ก็โดยการใช้ hold เนี่ย เปิด hold ขึ้นไปก็หมายถึงว่าเหมือนเหมือนกับเปิดไป อ่า hold เนี่ยก็มันจะเป็นเวลา
ครับ
อ่าเวลาที่ที่เปิดค้าง
ครับ
ก็คือพอมีเสียงตึงมาเนี่ยตึงปั๊บเนี่ย สัญญาณมันตรงช่วงแรงสุดที่ว่าเราเอาเข้ามาที่ ให้ประตูเปิดเนี่ยมาผลักประตูเปิดพอมันเปิดไปปั๊บเนี่ยแทนที่ว่าจะปิดตึ๊บไง แล้วให้มันเปิดค้างตามเวลาเนี่ยเปิดค้างไว้หน่อยนึงก็ปิด
ครับ
แต่ทีนี้ว่าลักษณะการปิดมันเนี่ยตอนนี้ก็คือ อ่าลองตี floor tom หนึ่งครั้งอ่า เห็นไหม ตี ทีนี้ถ้าเราลอง เร่งขึ้นมา ศูนย์จุดห้า เนี่ยมันครึ่งวินาทีลองตี นะ อ่ามันจะถ่วงเวลาแล้วค่อยปิด
ครับครับ
อ่า เราลอง ขึ้นมาสูงๆอ่าตี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอ เห็นไหม
ครับ
ก็คือมันจะเปิดไว้ถึงสี่วินาทีมันค่อยปิด
ครับ
อ่ะตีอีกครั้งหนึ่งครับหนึ่งสองสามสี่ อ่าเห็นไหมเพราะฉะนั้นว่าแต่ว่าเมื่อมันเปิดค้างไว้ในช่วงที่มันเปิดค้างไว้เนี่ยก็เท่ากับไมค์ตัวนี้มันจะรับ
เสียงอื่นด้วย
สัญญาณอื่นด้วย
ครับ
เสียงกวนเข้ามาทั้งหมด รับเข้ามาเพราะฉะนั้นว่าเราควรจะให้มันเปิดค้างไว้ที่เหมาะสมว่า อ่าเสียงกลองมันเข้ามากำลังพอดีพอดีใช่ไหม
ครับ
อ่าอ่าตี ให้มันอ่ะตี อ่าใช่ไหมแต่ทีนี้ว่าตอนนี้ พอเข้าใจในเรื่องการที่ว่ามีแรงมาผลักประตูให้มันเปิดโดยการใช้เงื่อนไขในตัวนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ก็คือสัญญาณอะไรก็ได้
ครับ ครับ
เข้ามาผลักให้มันเปิด จะเสียงน้อยเสียงใหญ่
ครับ
ก็มาเปิดได้แต่ถ้าเราใส่ตัวนี้เข้าไปจะต้องมาผ่านฟิลเตอร์ตัวนี้ก่อน
ครับ ครับ
อ่าว่าความถี่ไหนเข้ามาถึงจะไปผลักประตูเปิด
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็คือไปตั้งความแข็งของประตู
ครับ
ความแข็งของบานพับประตูว่า จะแรงขนาดไหนมันถึงเปิดแต่ว่าเมื่อมันเปิดไปแล้วเนี่ยมันจะปิดกลับเลย เราก็ใช้ตัวโฮน ตัวนี้
ครับ
เป็นตัวดันให้มันค้างตามเงื่อนไขเวลา เราหน่วงไว้แล้วถึงค่อยให้มันปิด
ครับ
แต่ตอนนี้เวลามันปิดมันปิดมันปิดตับหมดเนี่ย
ครับ
มันไม่ใช่ค่อยๆปิดแบบบานประตูโชค
ครับ
ตัวนี้เราจะใส่โชคเข้าไปก็คือ release อ่า สังเกตดูอ่าตี มันเปิดเปิดปั๊บแล้วก็ ค้างไว้นิดนึงแล้วมันก็ปิดตึ๊บเลย
ครับ
นี่เราลองดูใส่ release เข้าไป อ่าบานประตูโชคลองตี ตึ๊บอ่ามันจะปิดนิ่มเลยเนี่ย
ครับครับ
อ่าปิดนิ่มแม่นหรอหรือจะให้นิ่มๆกว่านี้ อ่ะ ตี นี่คือบานประตูอันนี้ก็คือโชคความปิด
ครับ
เพราะว่าเราตอนนี้เราเริ่มเข้าใจแล้วอ่ะ อ่า ความถี่สัญญาณที่เราจะเข้ามาผลักประตูให้มันเปิดเนี่ยมีอยู่สองแบบแบบหนึ่งก็คือคือความถี่รวม ก็คือไม่ต้องผ่านฟิลเตอร์
ครับ
อ่า มาผลักประตูให้มันเปิดกับอันหนึ่งก็คือผ่านฟิลเตอร์ อ่าผ่านเงื่อนไขฟิลเตอร์นี้เพื่อมาผลักประตูเปิดอย่างเช่นเกิดว่าไมค์ตัวนี้เราจะไปรับเฉพาะเสียง เสียงแฉ
ครับ
เสียงเครื่องทองเหลือง
ครับ
อ่าแต่เสียงอื่นไม่ให้มันเปิดให้มันเปิดแล้วเราก็ไปตั้งความถี่สูงๆอย่างเช่น สิบ เค อย่างเงี้ย สิบ เค มันจะเป็น อย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ
มีเสียงซี่เข้ามาเมื่อไหร่มันถึงเปิดแต่เสียงตุ้มๆเนี่ยมันไม่เปิดใช่ไหมอ่าอันนี้เหมือนกันทีนี้เมื่อหลังจากเปิดแล้ว
ครับ
มันจะปิดกับเนี่ยเราก็ ใส่ตัวโฮนเนี่ย ยันมันค้างไว้หน่อยหนึ่งแล้วก็ปิด
ครับ
เพื่อให้มันเก็บรายละเอียดของเสียงกลองให้มัน
หางยกหาง
ตัว อ่าหางมันแต่ที่เมื่อถ้าหาว่าเราเก็บจะเอารายละเอียดจนกระทั่งยาวๆเนี่ยโดยการใช้โฮนเปิดทางไว้รับเนี่ย เออมันจะ มันจะรับเสียงกวนเข้ามาพร้อมได้ทีนี้เราก็ควรจะเปิดปั๊บ แล้วก็ปิด แต่เวลาปิดตึ๊บเนี่ยก็ควรจะให้มันปิดนิ่มๆเพื่อจะไอเสียงหางของ อ่าเสียงเสียงหางหางของ
ชิ้นดนตรี
กลองเนี่ย อ่ามันจะมีเข้ามาด้วยแล้วก็ค่อยๆลดลงไป
ครับ
ตาม release
ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
เพราะฉะนั้นว่าเราก็ตั้งเอาฟังเอาตามอารมณ์อย่างเช่นแบบนี้มันจะออกห้วนๆเกินไปเนี่ย อ่ะ ตึ๊บ เวลาปิดปิดตึ๊บทีนี้เราก็ตั้งขึ้นไปอ่ะ อ่าเวลามันปิดมันจะปิดนิ่ม
ครับ
จึ๊ดจึ๊ดแล้วก็ฟังเอาพอดีขนาดไหน
ครับ
ทีนี้ว่า ไอ้ตัวนี้เป็นตัว ตัวตั้งว่า เวลาเปิดประตูเนี่ย เออแล้วเวลาปิดเนี่ย ให้มันปิด สนิทขนาดไหนแต่ว่าในในที่นี้ก็คือมันตั้งได้ อ่าตอนนี้ปิดไปอย่างเช่น อย่างเช่นว่าเราเอา เราเอา channel นี้ไว้ไปควบคุมไมโครโฟน สี่ตัว ไมค์บนเวทีสี่ อ่าตัวไหนพูดก็ให้มันเปิด ตัวไหนไม่พูดก็ให้มันเท่ากับว่าเราลดสไลด์ลงไว้สัก สิบ ดี บี อย่างเงี้ย แทนที่ว่าจะปิดหมด
ครับ
เพราะฉะนั้นว่าก็แทนที่ว่าเราจะไป นั่ง mix อยู่ทั้งคืนไมค์แปดตัวต้องไป ปกติเดี๋ยวเวลาไมค์แปดตัวเนี่ยเนาะเวลาตัวไหนพูดเราไปเร่งช่วยเด้
ครับ
แม่นบ่
ครับ
แล้วก็พอมันไม่พูดก็ดึงลงแล้วเพราะว่าถ้าเร่งแปดตัวพร้อมกันเนี่ยมันจะหอนเนี่ย
ครับ
แม่นบ่ มันจะหอนแล้วก็เสียงลก
ครับ
เราจะเราจะเร่งช่วยเฉพาะไอ้ตัวตัวไหนที่ พูดที่ใช้งานแต่ถ้าว่าเราไปตั้งแบบนี้ แล้วก็เร่งสไลด์ไปเต็มเลยเนี่ยแต่ละตัวเนี่ยเวลาไม่ได้ใช้งานมันก็ลดลงมาหน่อย อ่าเหมือนเราลดสไลด์ตัวไหนพูดปั๊บมันก็เปิดเต็มที่แล้วก็ตั้ง Attack Release เนี่ยก็คือการไป ไปไป
เลือกเสียง
ไปเลือกใช้แต่ในกรณีเราใช้กับกลองเราก็ตั้งแบบนี้ก็คือให้มันปิดลงมาสักสี่สิบหรือให้มันปิดหมดก็ได้เนี่ย จนตั้งแปดสิบห้า ดี บี อย่างนี้ก็ได้แต่ในที่นี้ผมชอบตั้งไว้แค่ ประมาณสี่สิบ ดี บี นี่ก็พอแล้วเท่ากับลดสไลด์ลงมาครึ่งหนึ่ง
ครับ
อ่า เพราะฉะนั้นว่าตรงนี้ มันก็เหมือนกันทีนี้กระเดื่อง กระเดื่องผมก็ สัญญาณมัน ค่อนข้างที่จะ อ่อนไหวก็คือเวลาเขาเหยียบเบาเหยียบแรงเพราะว่าผมเปิดไว้ค่อนข้างจะ bandwidth ค่อนข้างกว้างนิดนึง
ครับ
ไม่เจาะจงแต่ทอมเนี่ยผมจะเจาะจงเลยก็คือเอาเฉพาะความถี่ที่เป็นของทอมโดยตรงมาใส่
ครับ
จบไหม
จบครับ
เข้าใจไหม
ครับ
คิดว่าไปทำได้ไหม
ได้ครับ <laughs> จะพยายามครับ
นะครับทำได้นะครับ